It's your boy, Roy.
Hey, pull up in the coupe, let it drop. Top go missing. Ain't worried about a bitch, I'm only worried about them digits. I've been getting to the money, you know I'm about my business. I don't care if you don't like me, I ain't really tryna fit in. I'm a big boy, big boss, stand out. Hit the dance floor, I me gon' walk it out. Shawty say she love me, I know she just wants some clout. Midwest, but the flow sound like it from the south. Goddamn, I don't got a plan. Hearing talking shit, but I don't really give a damn. I've been going up, I swear I'm feeling like the man. I've been going up and I don't think I'll ever land. Big bands on me. Fuck about a hoe. Always bounce back, you won't ever see me fall.
สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาพรีวิวนะครับถุงมือผู้รักษาประตู Adidas นะครับ เช่นเคยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวแบบโคตรของโคตร top เลยอ่ะคือเป็นเกรดระดับนักแข่งนะครับ ก็คือมีชื่อว่า Predator จี แอล Pro Hybrid นะครับ Promo นะครับ แต่บางกล่องก็จะเขียนว่า พี ซี นะครับ มันก็คือย่อนั่นแหละอ่าตัวนี้นะครับ Hybrid เดี๋ยวเราแกะออกมาดู packaging ก็จะมาเป็นกล่องอย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับแต่กล่องที่จากตัว promo เนี่ยจะเปลี่ยนไปตรงนึงก็คือแพ็กเกจนะครับ จะเป็นจากสีเงินนะครับ ถ้าตัวปกติทั่วไปจะเป็นสีเงินนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสีทอง รู้สึกถึงความหรูหรานะครับ นี่เป็นสีล่าสุดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคนใช้อยู่สองคนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างฟอร์มดีเลยนะครับ ก็คืออารอนแรมเดลของผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือโฮเซซาของวูฟแฮมตันนะครับ ก็ใช้ตัวไฮบริดนะครับ แต่ว่าตัวไฮบริดเนี่ยที่เป็น signature เลยพูดถึงรุ่นนี้รุ่นไฮบริดแล้วนึกถึงได้เลยก็คือมาร์คอังเดรเทอร์สเตเกนครับ ก็ของผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาอีกคนนึงก็คือเควินแท็บนั่นเองอ่าให้ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ สีขาว สีคุณชายครับ ใส่แบบใส่หล่อๆครับตอนตอนตอนใส่หล่อๆแต่ตอนซักนี่ <laughs> ไม่ต้องพูดถึง อ่านะครับ การตัดเย็บแบบ hybrid cut นะครับผมไฮบริดเป็นนิ้วแบนนะ จะเห็นได้ชัดนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าไฮบริดตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงอ่ะ คือตะเข็บออกมาด้านนอกอ่ะ แต่พอพอพลิกกลับมาจากนิ้วก้อยนะครับ จะเป็นเหมือนตัดเย็บเป็นแบบแบบซ่อนตะเข็บละนะครับสังเกตได้ชัดเลยนะครับ อ่า โฟมนะครับ โฟมตัวนี้เป็นเป็นโฟม URG หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ มันก็จะมี สองจุดศูนย์ ด้วย ซึ่งผมก็อธิบายเกือบทุกคลิปเหมือนกันว่าโฟม สองจุดศูนย์ เนี่ยมันก็คือ top แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมดูในกลุ่มเนี้ยทุกวันนี้ก็ยังมีคนถกเถียงกันเรื่องว่าเออ สองจุดศูนย์ น่ะมันไม่ใช่ตัว top คือหนึ่งมันต้อง หนึ่งจุดศูนย์ เท่านั้น คือ หนึ่งจุดศูนย์ มันมันระดับมืออาชีพจริงๆครับ คือ ถามว่าซื้อมาใช้มันก็ได้ครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำคือคุณต้องเงินเหลือจริงๆอ่ะ เออก็ต้องแบบมีมีมี มีเงินพอสมควรอ่ะ คือมันมันมันหนึบกว่ามาก มันนุ่มกว่ามากก็จริง แต่ว่า มันมันไปค่อนข้างง่ายอ่ะผมถาม น้องคนหนึ่งมานะครับ ก็คือ ระหว่างใช้ URG สองจุดศูนย์ กับโฟม หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย คือลงแข่งแมตช์เดียวไปเลยครับ ถลอกเรียบร้อย สองจุดศูนย์ คือสภาพยังโอเค ซึ่ง ที่มันเหมาะกับเกรดนักเตะ นักแข่งเนี่ย เพราะว่า เขาเป็นสปอนเซอร์ไง มีคนสนับสนุนตลอด เปลี่ยนถุงมือได้บ่อยตลอด เปลี่ยนทุกๆเดือนอย่างเงี้ยครับ ก็มันไปทางนั้นมากกว่า แต่ถ้าจะเอา สองจุดศูนย์ เนี่ยมันเหมาะกับ เล่นหญ้าเทียมเหมาะกับทุกสนามอะ มัน มันเหมาะกับ มันใช้งานคุ้มค่ามากกว่าครับ ซึ่ง ราคาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ประมาณราวๆ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ที่ พรีออเดอร์มานะ ในไทยยังไม่มีใครเอาเข้ามานะครับ สีนี้จะ มีอาริมีสีนี้ครับ แต่ว่าไม่ใช่การตัดเย็บแบบ ไฮบริดนะครับ เป็นชื่อรุ่น จี แอล Pro เป็นตัวการตัดเย็บแบบ Negative Cut ก็คือ สามพันแปดร้อย นะครับ เป็นโฟม URG สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ ไปดูได้ที่อาริครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้ถ้าอยากได้จริงครับ มีกำลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คนติดต่อไว้ให้นะครับ ก็ข้างหลังนะครับ เป็น Neoprene นะครับ แล้วก็ เป็นเฟก โลโก้เป็นเฟก ซึ่งแลกมากับข้อเสีย หลายๆอย่างนะครับ ข้อเสียของมันคือ อย่างเดียวเลย เมื่อ ผมจะลองยืดให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นมันเป็นของลูกค้านะครับ <laughs> ไม่ได้ อ่ะ เนี่ยมันเฟกอะ ถ้าเฟกแตกปุ๊บหนามก็จะหลุดไปด้วย คือ มันไป มัน มัน ไม่ว่าหนามไปหรือเฟกไปอ่ะ มันไปคู่ครับ ซึ่งมันเป็นข้อเสียทางที่ Adidas ผมว่าน่าจะควรแก้ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่แก้สักทีนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ข้อมือก็เป็นผ้ายืด ค่อนข้างใส่ยากนิดนึงสำหรับ ปีนี้นะครับ Predator เขียนสวยๆนะครับ แล้วก็ โลโก้ Adidas ไม่มีนะครับ แล้วก็จุดสังเกต ได้ว่า ตรงโลโก้สามขีดเนี่ย จะเล็ก นะครับ จะเล็กกว่า ตัวที่เป็นตัว จี แอล Pro ปกตินะครับ เพราะว่ามันมันเป็นกฎของทาง ยูฟ่า ผมไม่มั่นใจว่ากฎยังไง คือแบบต้องใช้สัญลักษณ์เล็ก คือแบบไม่ให้โปรโมทเยอะมั้ง ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการพรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ แนะนำก็ใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซคนติดต่อให้นะครับผมแต่ถ้าใช่แนะนำจริงก็ สองจุดศูนย์ นี่ว่าครับ มัน <laughs> ราคามันแรงมากนะครับ คลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับพูดผิดผิดพลาดพลาดอะไรยังไงขออภัยด้วยครับแล้วเจอกันครับ